อ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกยามดี
มองมาทางนี้หน่อย เราจะสั่ง
นี่ครับหัวหมู
อะไร
ยายมาเป็น ยายตา
ทางร้านก็ ทำมาไม่สวย
ก็เมื่อ
อามซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวกูจะคุย
อ่ะ
หกร้อยหกสิบ อันนี้รุ่นกลางเลยรุ่นกลางเลย
บอกแก อะไรที่บอกแกไว้
ใหญ่สุดเลยเหรอ
เออบางปะเปิดงาบางปะปะ
รุ่นเล็กมันประมาณสี่ร้อยใช่ไหม
เติร์มาบาง
สี่ร้อยห้าร้อย
คู่คอยก็โอ้ย
อันนี้รุ่นใหญ่สุดนะ
ตาตาปะตกใจตาปะ
ใหญ่สุดห้าร้อย
แล้วก็
ห้าร้อยกว่า
คนเจ้า
ก็พูดลาวที่บนไว้ว่า
ห้าร้อยกว่า หมูแพงครับ ขนาดเนื้อหมูยังร้อยแปดสิบเลยครับโลหนึ่ง โลละร้อยแปด
อยากจะปลอดภัยที่อา
เข้าเทศกาลแล้วยังแพงครับ
เลย ตกตา
ไม่เทศกาลก็แพงหมู
ปะเกิดเกิดของ
กิน
เทศกาลสงกรานต์
รู้จะกินอะไรมี
คุณเจ้าอ่า
นี่มาปักด้านบนมั้ง
มีแต่ สัตว์ทั้งนั้นเลย
ตา อยากขอฟังเอีย อยากคุณโกงกับคุณอาคุณก็ใครที่อา
วางไว้นี่
อ่ะเดี๋ยวมารอพิธี การเสร็จ จะมาชมอีกรอบนะเดี๋ยวมาเตรียมของก่อน
มาเอ้ยเราจะโตยัง
เดินมันสโรยไง
เตรียมของก่อน
จอจังอังจะยัง
ล้างมือล้างไม้นี่น้ำล้าง
ล้างมือนะ
เอ๊ะเรื่องตึ้งได้
บอกยายยายว่ามากินก็มาล้างไม้ล้างมือขึ้นบ้านกินข้าวเจ
โต๊ะมันมีแต่เออ
ปักขันน้อย
จ้ะ จับตักตัวตา
ล้าง
จับล้างมือจับล้างมือยายตา
เอานี่แล้วก็เอานี่ล้าง ล้างก็ใส่เงี้ย
ก็จะตาเอ้ยยายเอ้ย คนเจ้า คือทหารเจ้าเหรอก็ อ๋อจะเจ้าเจ้าเนื้อบางทางเนื้ออ๋อโอ้โหบางเอ้ย
อุตส่าห์จะเป็นยายเดินตรงยังคือเลยอ่ะ
อย่าเรียกบนไว้ให้ไม่จำไม่จำตาไม่ข้อไม่ลงเนื้อ
เออ
ล้างมือล้างอะไร
อย่าตา เรื่องยายจริงๆคนเจ้าจะเองเออ เจ้าบางก็จะคือคนจำตา
ข้าวมีลาบมี
ไม่จำไม่จำตา
หมู
เดี๋ยวมารอชมพิธีการ
หัวหมูก็มีอะไรก็มี
ต่อไปแล้วกันนะ
เนี่ย
แต่ชื่อก็มี
จัดการของก่อนแป๊บนึง
ช้อนหน่อย
สอนลูกแกของ เนี่ยโอ้ยหมกละของเออ
ดูต่างดาว
ต่างดาวไม่แบบกับเพื่อนตา ที่จำกับเพื่อนเกลืออยู่แบบจำตุกกับผู้ มาตัวที่เกิดคนตกกับบ้านเกิดอาคนเจ้า มันก็งงกี่อยู่เฮ้ย
เอาช้อนล้างไว้ในตะกร้าไง
อืมคิดถึง
อืม
คนเจ้าบ้านโอ้ยจำหมดจำกลางเออ
ลองกิน
ตาตึกเนี่ยต้องอัพเนี่ยก็ก็ตาจะอัพเนี่ย
ทำไมใบมันเล็ก
เนี่ยมองว่าพิงตาก็ทวดพระจำเปลวเออยังตา
มันไม่สมบูรณ์ไงมันต้อง ไป ฮอร์โมนของเอเวีย
มุกมุมอ่างคือ
มันจะธรรมชาติ
อ้าว ตักให้ยายตากินนี่ลาบพวกลาบพวกอะไรเอา
จับจับมาโอ้ย
เอา
ใส่อะไรนะ
ตักใส่นี่เลยใส่ข้าวใส่อะไรเออตักใส่ข้าวเลยเออ
เออให้กูจับ จับลาบโมคือ
ตักให้ยายตาไม่ต้อง
โยมจับอาลาโม
อะไร ตักใส่หู
เออมาตอนนี้เลยจับน้ำที่
ไม่ตักได้ เพราะว่าตักน้ำจิ้มใส่นี่เลย
หลังไว้ข้างหลังอ่ะ
ไม่คือ
โอ้ เจอมือ ตัดหูตัดหูเลย
หาไทยก็ถาเตอ
ตัดหูใส่ บอกแกตาว่านี่หัวหมูหัวอะไรลงมากินเออ
หัวหมูเออข้าวขนมนี่ตัวใหญ่ก็ตัวเองเดียวคนเองเนี่ยปรับเกลือ
อะไรต้องพูดด้วย อะไร
นี่ไอ้บอลอามือกับหางก็โอ้ยปากโตก็บาง เจ้ากับจ้าเฮ้ยมาจับจับตองเออ
ต้องสาม ต้องสามรอบนะอีกรอบหนึ่งก็ให้กินพอนะสามรอบ
โอเค เออตกจัง
วนรอบหนึ่งแล้วก็วนหนึ่ง
เองเองงาตามจ้า ว่าไปจ้า
เอา
อ่า
อันนี้
อ่าจ้าอ่ามันเกิด มันเกิด
ใส่แก้วนี้
หากาแก้วหากาใจเดินสบายตาตาเออ
เบิดเบาๆเด้อ
เออจ้าอามาเออโตมาใจอ่ะ
วนต้องวนสามรอบนะใส่คนละแก้ว
เออ แก้ว อ่าบุษาเบียงเอ้ยตา
น้ำน้ำส้มก็มีน้ำเปล่าก็มี
ยาเบียร์ก็มี
อย่างนี้
เออน้ำส้มนี่เป็นจะใจของเขาเลย เออ เอาน้ำ กินน้ำ หาตุกกระเป๋าจะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนให้ยายตากินก่อน ยายตาลงมากินเนอะลูกหลานตักข้าวตักอะไรให้กินแล้วนี่
จ้าลูกหลานพวกกินตังตังบนตังยางเออมือ การประกาศดอกไม้โอ้ยน้ำส้มกับโอ้ยโอ้ยตา ตา จะเฮ้ยบักตุโอ้ยน้องน้องกับอัน
หลานนี่ทำตามที่บุญไว้แล้วลูก
น้องเฮ้ย ผมอยู่ตาเราน้องมาตังปูนตังเจ้า
อย่าถือสาลูกหลานทำโน่นทำนี่ทำผิดพิธีก็
มาโยชีวิตนี้เฮ้ย
มีเท่าไรก็ทำแค่นั้น
อืม
ตามภาษาที่บนไว้ว่าหัวหมูหัวหนึ่ง
เออ
โนตราเยตาที่ต้นมาผมไปเมื่อ
แต่คุณ
โอ้ ยายเนี่ย
ไม่จำมือ
เยตา
ตา
หนึ่งเจ็ดห้าเลขเหรอ
เออ
ขนาดก็แจกวันซี่วันใบจังหา
นั่นไงนั่นเขียนไว้นั่นในหน้าต่างหน้าประตูอ่ะหนึ่งสามสามอ่ะ
อ๋อเออจับโอนจับเจ้าอยู่นี่เฮ้ย
โอ้ยายตาโอ้ยเฮ้ยนี่
อืม
นี่นี่นี่
ตายเลขเยอะคิดไงออก
นี่
นั่นไงเลขสี่ศูนย์อ่ะ
นี่เราก็แบบมาจำเลยเจ้าใจอาโอเค
นี่
นั่นแล้วก็เลขนั่นน่ะเลขห้าก็เลข
รับเล็ก เจ้ากาบัน
อ่ะมันทางที่
ไปตูนิดนิดโอ้ใส่กินอีกใส่กินรอบหนึ่งต้องตักเยอะตังพอพอประมาณ เออ
เออเนื้อ
อีกรอบแล้วก็
ใส่ตัว
อะไร
เออ
ต้องใส่เยอะ
อืม
ปาดปาดใส่ เออหัวหมูตั้งใหญ่นี่ใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วตอนนี้นี่
เออตามใจ
หาไม่มีแล้วหัวหมูใหญ่กว่านี้
อืม
ถ้าอยากได้หัวหมูใหญ่กว่านี้ก็บอกมาเด้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือมา
นี่บางทีหมอ
ถวาย
บ้านที่หนึ่งเยอะบ้านดำโตเนาะตาใหญ่
ก็ อื ม
หัวหมูเซ่นไหว้รอบศาลตายายขอขอ
อ่ะรถนะ
เออเก็บสับไปกันกูเออนี่
เคลมตะเนาะตาใหญ่เคลมไว้กระเพาะ
ตาเนอะตา ตาพุ่งกับพี่ฟังไอ้ฟังเรื่องตังโต
อ๋อ
นี่ตา เออดีแล้วคนเจ้าไอ้กูเนี่ยมา
เออตายาย
บอดโบโหดฮีร
โอ้โห งูตามชมกันเออคือ
เดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็
เออฟังมา
อย่าทักอย่าทายก็ อย่าว่าลูกหลาน
อืม
ทำผิดพิธีอะไรก็ให้โปรดให้อภัยกัน
อ่า
แคล้วคลาดตลอดเส้นทาง ให้มีแต่โชคลาภเกิดเข้ามา
ผักผักได้ผักได้
ไหนผิดไหนถูกก็บอกลูกหลาน เข้าฝันลูกหลานก็ได้
อันนี้แกะผลไม้ใส่ให้หน่อยด้วยส้มอ๋อยังบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
ประมาณพันโต จากโต
ทำรอบ
ก็คือช่างอยู่แบบนั้น
ตากำลังกินอยู่กินเลย โอ้โหเป็นงานนะ
อ่าอย่าตาคงซาคงยืนออกเออตาม ยืนเตอเตียวโก
แต่ยาพอทุนเนี่ยอย่าตามหมดครับ
นี่ อืม ยังจริงเสียตาเออตา
ตาคงมาปรับที่เรา
ยังแบบ นี่
นะ
อ่า
ตัวใบหนึ่งใบปรำโทรออกเองอ่ะ
ไม่
อืม
จริง
เออโทรมาสองครั้งอ่ะ
ทำจริงเรื่องงวดนี้ทำหาหาสาม
ฝนมันสวนเลย
สามห้า
หา
โอ้ยตาปากจริงเออเออ ยังจริงเออ เมื่อตาคงยังของเอออยยังมึงปรับมากุศล แล้วก็เจี้ย ก็ซ้อนเรื่องว่ายังจำเมียนมีจริง
ไม่ลบหลู่ปีอ๋อ
ไม่ลบลู่เออ
อย่าละเลยสิ่งที่เราทำดีแล้วก็ทำอย่าละเลยก็พอ
ประกัน เคยผมยังไงเออมันทำเกินเออไม่ทำคือเออเคยตามกฎกติกา เมียนจริง
เอาน้ำใส่ ตาใส่แล้วก็ปอกผลไม้ใส่
อ่าแบบบายดำโฮ
เม็ดก็ปอกผลไม้ได้ปอกผลไม้
พวกเราพวกคนก็ชั่วได้ของพวกเราเออ
นั่นแหละปอกส้มปอกอะไรคนละครึ่งครึ่งใส่
บอก
เออผลไม้ก็มีเด้อยายตานี่กินข้าวเสร็จก็กินผลไม้ล้างปากล้าง
ว่าใคร
ท้อง
จะตาผลไม้
นี่แหละใส่กระบะดังขันไม่ต้องใส่เยอะใส่สองขีด
มาที่ที่ที่ผลไม้นะ
นั่นแหละ
ละทั้งฟังนะคะ
ใส่เออทาไป
อ่า ตัวใหญ่งาตางาคันก็เออ
กินให้อิ่มเด้อหัวหมูตั้งใหญ่นี่โอ้กิน
โหก็
ทั้งจังหวัดหรือว่าหัวหมู
เก่งกว่านี้ ตาภาษาตัวอันนี้ลำบากโอ้ย เออคุณเจ้าของเจ้าคุณเจ้า
นาตาโนดน้อยนาก็มาฮูบเด้อ
บางเป็นยังเงานาไงโง่เอาได้เอาลงโบกเด้อ เฮ้ยอาม
อ๋อตานานตาปอนตาปอน
ตางานจะ
โอ้โห
ตามู
อืมจ้าเอาได้
ไปทิ้งไปนากำโนนากะโม
เออไปทิง
มือโกนมือเจ้า
โอ้เด้อไม่พลิก
เอาได้จากเตี้ย
ทำพลิกเลย
เกิดงูเกิดทันเกิดอย่างนี้เอากับภาษาเอากับภาษาโอ้ย
โอ้คนเจ้าเด้อคนเจ้าปันกว่าจะรู้
คุณเจ้า บ้านจะโจเกเอาดัดตรงคือโจ
ดินสอก็เธอจรวตะวดอ้อยเรียบร้อยให้เนอะไงในก็หกบาทจรวติด
เตรียมคือสเกลือเกก็ สาวจักเตี้ยเกลือก็ปรับเกลือ ส้มเกิดมันอยู่ดีก็จะปรับเกลือ คุณเจ้า บางโอยตาปากกาเฮ้ย มาจำมือจำกอกเนี่ยก็คือกาเนี่ยก็ปลอดภัยที่อ่างเออ ของนายมันเจียก็เกิดเฮ้ยเต้าเฮ้ยเต้า มันยังเงีย
อามเอาเอาเอาทูบเพื่อได้ปักข้างบนปัก
นะ
อะไรเพื่อได้ปักในศาลเจ้าเขา เพื่อได้ปักเลย ปักสองที่เลย สาม
ดอกไม้ก็มือพวงมาลัยก็ละโอยตาเกรัว ก็กระบังเยตาปากกา
หวายเสร็จแล้วก็ถอยนะครับเนี่ย
จ้า อืมบันไดคืนเถอะ
ไปตากิน อร่อย อันนี้อันนี้เตรียมเตรียมเข้ามาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือกินแล้วนี่
สาธุมือเลือดกันหน่อย เดบังกลองกี
เอาละโอ
ไทย้
แล้วก็พูดพูดกันกันไป
อะไรเห็นแล้วยายเนี่ยจะไปยายแล้ว
พอยายก็ต้อง
อ่ะตอนนี้ก็ทำพิธีการเสร็จไปเรียบร้อยโอ้อันนี้ยาวไกล
มาคือ
เดตาบอดโบโทนทีเฮ้ย
นี่บางอย่างมันดังโอ้โหทีแม่งเก็
ไอ้ก็ ให้โชคให้ลาภ ลูกหลานตามตาม
เรียกนี่ก็โอ้ยเออการโอ้ยการกล่าวกล่าวเออ
ที่บนบานสารกล่าวไว้แล้ว
คุณเลยโอ้ยก็จำ
เดนะมอได้
เมื่อตา
มา
มาดองได้เจ้า
โนดไว้
มุน่าใจแม่น้ำอะไร
โอ้มาได้นี่มาได้จำกันเองเนี่ย
เออจ้องตรอย
มาเต ย
มองอย่างนี้
อามาผูกแขนก่อน
โม
อามมา
โมพวกเองก็มาบ้าตึกนี่ก็กลางเหมือนกันก็ จำโกจำเจ้ามา
ใครมองเห็นเลขอะไรก็
เออบอกโมมาเฮ้ยบอกเป็นอ่าง
ทักมาฝาก ฝากด้วยเนอะ
โอ้เป็นกองได้โอ้ยเกือบไปเกือบคือ
อันนี้ทำพิธีการ ก็ประมาณนี้แหละที่บนกล่าวสาร
เออ เป็นคือก็
ไว้ว่า จับ
อ่านี่ใช่เลยเนี่ย
ใบดำใบแดง
แม่ชอบกัดกเลย
อ่ะ เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาว
นี่นี่นี่ นี่มาเก็บหู เก็บเก็บ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
อ้าวการเมืองเหรอ
นี่ก็ชอบกัด
ไรแม่
สวัสดีครับ
กลอยนี่ก็เกิดไว้จ